สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการของเล่นและของสะสมกันเช่นเคยนะครับ นี่และคลิปนี้ครับ อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเบื่อยังผมเริ่มจะเอียนไอรอนแมนแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ ทั้งเอียนทั้งสับสนนะครับ เพราะตอนนี้เขาจะมี สองค่ายที่สเกลให้ใกล้ๆกันนะครับ ออกมาตัวก็ใกล้ตัวก็เหมือนเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น แซด ดี Toy กับ Three Zero นะครับ อย่างตัวนี้ ก็เป็นของ Three Zero นั่นเองครับ Iron Man Mark สี่สิบสอง จาก Iron Man ภาค สาม นั่นเองครับ อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องกันเลยครับ ไปดูกันเลย อ่ะ ก่อนอื่นครับ เรามาดูตัว package design กันก่อนครับ หน้ากล่องเขาก็ยังคงจะใช้ format pattern เดิมๆ เป็นซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะครับ จากตัวเก่าๆเนี่ยผมลองเอานี่ Mark สี่สิบสาม ตัวแรกของลายนี้เลยครับ มาเปรียบเทียบกันดูเลย ก็เรียกว่าเป็น pattern design เดียวกันเป๊ะเลยครับ ด้านหน้าครับ ก็จะใช้เป็นภาพ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพตัว figure เลยนะครับ มาจัดวางตรงหน้ากล่อง จะอยู่ในลาย ตอนนี้ก็ยังเป็น The Infinity Saga อยู่นะครับ จากเรื่อง Iron Man ภาค สาม นี่เอง ภาคที่เสียงแตกนะครับ มีทั้งชอบและก็เกลียดกันเลยนะครับ นี่มีโลโก้ Three Zero แล้วก็อยู่ในลาย DLX ครับ อ่ะ พลิกมาด้านข้าง ก็ประมาณนี้ มีสติกเกอร์โฮโลแกรมครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ รายละเอียดยุบยับไปหมด อ่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ บานพับฝาเปิดแบบนี้ครับ นี่เป็นตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ เปิดออกมาก็จะเห็นตัว figure ครับ กับ detail ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็น Window Box นะครับ เจาะช่องมองเห็นตัว figure ที่อยู่ด้านใน แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ปั๊บ นี่มาแล้ว อ่า เปิดถาดออกมาเลยครับ นี่ตัว figure เขาจะห่อมาในซองเป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับ นี่น้ำหนักที่คุ้นเคยนะครับ ถ้าใครเคยเล่น DLX ของ Three Zero นะครับ ตัวนี้จะเป็น Die Cast เป็นเหล็กเลยนะครับ นี่สังเกตว่าอย่างแรกนะครับ สีทองที่ตรงกับในหนังเลยนะครับ จะเป็นทองอ่อนๆที่เป็นแบบทองจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ทองเหลืองๆนะครับถ้าใครจำได้นะครับ พวกสีทองเนี่ยทั้ง แซด ดี Toy ทั้ง Hot Toy เนี่ยมันจะทำเป็นสีทองที่ออกเหลืองนะครับ แต่เนี่ย เป็นสีทองที่เหมือนแบบสว่างๆนะครับ ไม่ไปทางเหลืองมากเท่าไหร่นะครับ คือสวยอะ่ะ แล้วก็มากับชิ้นส่วนมือครับ กับชิ้นส่วน missile อ่าแล้วก็มีคู่มือครับ คู่มือการเล่น การประกอบอะไรต่างๆนะครับ จุดขยับ ฐานนะครับ Warranty sheet อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Stand Display ก้านค้ำแล้วก็ Effect Part ครับ ก็ประมาณนี้ มาแล้วครับ เจ้าตีน้อย Iron Man Mark สี่สิบสอง จาก Iron Man สาม นะครับ สำหรับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตรเป๊ะๆเลยนะครับ เทียบเท่าอยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบ นั่นเองครับผม และเนี่ยครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ พอเอา แซด ดี Toy เนี่ยครับตัวนี้ครับมาเทียบกันชัดๆนะครับ ประเด็นเรื่องสีนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย จะเห็นว่าทาง แซด ดี Toy เนี่ยออกไปทางอมเหลืองซะเยอะเลยนะครับ เหลืองอ๋อยเชียว ส่วนทาง Three Zero DLX ครับเนี่ยจะมันจะเป็นทองที่แบบสว่างๆอ่อนๆนะครับ ซึ่งสวยและเหมือนตรงตามในหนังเป๊ะเลยครับ ความสูงโดยรวมค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ แต่ผมว่าตัว แซด ดี Toy เนี่ยมันเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ อยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบเท่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่ใครแล้วแต่กำลังของนักสะสมแต่ละท่านนะครับ ใครงบน้อยหอยน้อยนะครับ ก็จัด แซด ดี Toy ไปก็ได้นะครับ ก็ไม่เสียหลาย ถ้าขัดใจหน่อยก็เอาไปพ่นทำสีอะไรใหม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบพรีเมียมพรีเมียมสวยๆและเป็นเหล็กนะครับ สีตรงตามในหนังจบแล้วมีไฟโอ้โห ทำไมมันดีกว่าเยอะจัง ก็จัดไปเลยนะครับ แต่ด้วยความต่างของราคานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันก็แล้วแต่นั่นแหละ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เพียง หกร้อย เจ็ดร้อย เท่านั้น อ่ะงั้นเราเอาเจ้า Mark สี่สิบสามนะครับ มาเทียบกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นของทาง Three Zero ค่ายเดียวกันเลยครับ เราก็จะเห็นความสูงและสัดส่วนอะไรต่างๆ นี่ตรงกันเป๊ะเลยครับ สวยเลย นี่แต่เราสังเกตจะเห็นว่าสีทองตรงเนี้ยมันยังมีความอมเหลืองมากกว่านะครับ มากกว่าทาง Mark สี่สิบสอง ที่จะเป็นสีทองสว่างๆมากกว่าครับ อันนี้ครับ เรามาดู detail โอ้โห สวยงามนะครับ ก็ผมว่ามันก็คือตัว Mark สี่สิบสาม ที่เราเคยรีวิวนั่นแหละ แต่ว่าเอามา repaint เปลี่ยนสีเท่านั้นนะครับ มันก็กลายเป็น Mark สี่สิบสอง แล้ว ลวดลายแบบเป็นร่องลึกคมชัดนะครับ วัสดุเป็น die cast ก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางส่วนก็ยังมีพลาสติกมี พี วี ซี บ้างนะครับ แต่ส่วนแบบหลักๆเนี่ยก็จะเป็น die cast ด้านหลัง บริเวณส่วนหน้ากากครับ นี่ คมชัด Mark สี่สิบสอง เนี่ยเขาจะเริ่มมีร่องตรงนี้นะครับ Mark แรกๆเนี่ยมันยังแบบเป็นหน้ากากเรียบๆนะครับ ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรประมาณนี้ นี่ใต้เท้าครับ ใต้เท้ามีรูนะครับ เอาไว้ให้เสียบ effect part ได้ อ่าต่อไปครับชิ้นส่วนมือนะครับ มีเพิ่มมาให้อีกสี่คู่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบที่แบมือทุกทุกมือเลยครับ ทุกคู่เลย อันนี้จะเป็น มือที่ปล่อยมาตรงๆนะครับ ข้อต่อแบบตรง ส่วนอันนี้ จะเป็นการหักข้อมือนะครับ มันจะไม่ตรงซะทีเดียว อันนี้ก็หักข้อมือครับ จะคล้ายๆกัน อ่าแต่ส่วนอันนี้ อ่าก็หักข้อมือเหมือนกันนี่ แต่มันมีความต่างครับก็คือนี่ ตรงนี้มันจะเป็นแบบรูตันๆนะครับ ไม่สามารถใส่ effect part ได้ แต่ว่าสองชิ้นเนี้ย มันจะสามารถเสียบ effect part ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ตันนะครับ จะเสียบเอฟเฟกต์ได้แค่สองคู่ครับ คือคู่นี้กับคู่นี้ครับ แล้วก็มีตัว ชิ้นส่วน missile นะครับ บริเวณแขนเอามาให้ถอดเปลี่ยนได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาถอดเปลี่ยนกันดูครับ เอาเป็นแขนขวาละกันเนาะ อ่ะแขนขวา อ่ะถอดเปลี่ยนอย่างง่ายดายครับ เอาเป็นแบบ แบบนี้แล้วกัน อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้จะหักข้อมือเยอะกว่าครับ นี่เราจะเห็นเป็นข้อต่อแบบบอลจอยนะครับ เป็นสีออกขาวๆซะด้วย เออทำไมเป็นสีขาวไม่เป็นสีแดงไปล่ะ อืมเปลี่ยนง่ายครับ สบายสบาย นี่ แล้วก็เอามาทำท่าปล่อยพลัง แล้วก็เสียบ effect part ได้ครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงชิ้นส่วน missile ครับ ชิ้นส่วน missile ครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ แล้วก็แงะมันออกมา นี่แล้วก็เอาชิ้นส่วน missile ยิง missile ครับเสียบแทนเข้าไปเลย แบบนี้ เรียบร้อย นี่ โอ้โหโคตรเท่อะ ต่อไปครับจะเป็น Effect Part นะครับจะมีมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ที่มันมีความแตกต่างนะครับก็คือมีสั้นกับยาว ตัวตัวสั้นเนี่ยครับ มันจะเอาไว้ตรง ติดกับฝ่ามือครับ ส่วนตัวยาวเนี่ยมันจะเอาไว้เสียบตรงใต้ฝ่าเท้าครับ เราก็มาเสียบกันเลย นี่เสร็จแล้วหนึ่ง นี่อันนี้เสียบฝา อันยาวเสียบฝ่าเท้าครับ อือหือ นี่ก็ประมาณนี้ แบบนี้ นี่ สวยงาม อ่าชิ้นสุดท้ายครับก็จะเป็น Stand Display ฐานวาง figure นะครับ เป็นชิ้นส่วนเป็นวัสดุเป็นพลาสติกครับ มีการสลักเป็นแบบ นูนต่ำนะครับ เป็นบุ๋มลงไปเนี่ย The Infinity Saga นะครับ Marvel Studio คมชัดมากครับ แล้วก็เป็นสกรีนชื่อนะครับ Iron Man Mark สี่สิบสอง ครับ นี่ด้านใต้นะครับก็มีสกรีน Three Zero ลายเส้นของ Marvel ด้วยครับ ประมาณนี้ผิวพื้นผิวด้านๆนะครับ ดูดีเลยแหละ มากับก้านค้ำนะครับที่มีจุดขยับข้อต่อ สามารถปรับระดับได้ครับ เราก็ทำการเสียบเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็ปรับระดับครับ นี่ให้ประมาณตรงนี้ ส่วนตรงนี้สังเกตว่ามันจะไม่เหมือนพวกก้านจับของลายอื่นๆของค่ายอื่นๆนะครับที่มันจะเป็นเหมือนตัวหนีบๆนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นแง่งสามแง่งตรงนี้นะครับมันเอาไว้เสียบตูดนั่นเองครับ โดยต้องทำการแงะออกมาครับ อ่ะจากนั้น ปักเข้าไปได้เลย ซึ่งมันจะค่อนข้างจะแน่นนะครับ แน่นหนาไม่หลุดง่ายครับ นี่เสียบเรียบร้อย อ่ะเราก็ปรับระดับครับ เราก็จะได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะต่อไปครับเราจะมาเปิดระบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนหัวกับ Arc Reactor นะครับ มีเพียง สอง จุดเท่านั้น โดยส่วนหัวนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะซ่อนอยู่ตรงหัวนี้ให้ให้เราดึงหน้ากาก ส่วนหัวด้านบนออกมาครับ ลูดออกมาเลย เราจะเห็นว่ามันเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ รังถ่านมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเอาไขควงนะครับ นี่ผมแนะนำของไดโซนะครับ ใช้ไขมาไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วครับ ไขดีมากๆ นี่เราสามารถดึงออกมาได้เลยครับ รังถ่านจะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด สอง ก้อนนะครับ โดยในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับ เราต้อง ไปหาซื้อกันมาเอาเองนะครับ หาซื้อไม่ยากครับ กดสั่ง Shopee ก็ได้นะครับ ผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ในใต้คลิปแล้วเหมือนกันครับ ไปดูกันได้ รังถ่านครับ ให้เราเอา ให้เรามองตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเหมือนตัวท้ายของตัวรังถ่านเนี่ย ตัวรองของมันนะครับ เอาไว้ด้านล่าง จากนั้นให้เอาแบตเตอรี่นะครับ สังเกตว่ามันจะมีด้านแบนๆ กับด้านนูนๆนะครับ ให้เราเอาด้านนูนๆเนี่ยหันเข้าหาตัวแผงวงจรนะครับ แผงสีเขียวเนี่ย ยัดเข้าไป อ่า เรียบร้อย ลองเทสไฟดูครับ สวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆ ชิ้นเล็กๆ ตรงนี้นะครับ นี่ติดแล้ว เรายัดหัว Iron Man ได้เลยครับ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ไขรังถ่านปิดกลับไปเหมือนเดิมครับ อืม การเปิดสวิตช์ นี่ใช้ปลายเล็บกดเอานะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป นี่ครับ สวยงาม ไฟสว่างโอเคเลยครับ อ่ะ ต่อไปเราจะมาเปิดระบบไฟ Arc Reactor กันนะครับ นี่ถ้าใครไม่ดูคู่มือก็คงจะงงนะครับว่า เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ หรือว่าใครที่เคยเล่นตัว Mark สี่สิบสาม อย่างผมนะครับ ก็จะร้องอ๋อแน่นอนครับ มันจะซ่อนอยู่แบบนี้ครับ นี่ อยู่ด้านในข้างใต้นี่เลยครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ไขมันออกมา อ้าว หลุด หลุดติดมาจากนี้เลยครับ นี่ครับ คือตัวรังถ่านของเขานะครับ เราก็จับยัดเข้าไปได้เลย เหมือนเดิมครับ ใช้ด้านนูนนูน นูนนูนของแบตเตอรี่ครับ หันเข้าหาตัวแผงวงจรสีเขียวนี่ครับ ถ้าหันผิดไฟมันจะไม่ติดนะครับ ไม่ต้องตกใจ นี่ เสร็จแล้ว อ่า สำหรับตัวนี้สวิตช์มันอยู่ด้านหน้าครับ นี่ โอ้โห จากนั้นเราก็ยัดกลับไปที่เดิมครับ เสร็จแล้วเราเสียบได้เลยครับไม่ต้องเปิดสวิตช์แต่อย่างใด นี่เสียบเข้าไปเรียบร้อย อ่ะแล้วเราจะเปิดสวิตช์ยังไง เรากดตรง Arc Reactor ได้เลยครับ ป้าบ นี่ โอ้สะดวกและง่ายมากครับ ไม่ยุ่งยากเหมือนส่วนหัวครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับของ Iron Man Mark สี่สิบสอง Three Zero DLX ตัวนี้กันเลยครับ อ่าส่วนหัวเขาครับ หันซ้ายหันขวาขยับได้เยอะเลยครับ นี่ นี่แต่ว่าจะไม่ได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ มันจะค่อนข้างติดแต่จริงๆฝืนๆไปมันก็บิดได้นะครับแต่ไม่เอาดีกว่า นี่ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ เอียงคอ ก้มหน้า เงยหน้าครับปื๊ดนี่มองฟ้าได้สบายครับ จุดขยับช่วงไหล่ครับบริเวณเกาะไหล่เนี่ยจะมีนี่จุดขยับสามารถ ขยับหลบแบบนี้ได้ครับ ทำให้มันสามารถโพสท่าอะไรก็ได้ครับไม่ติดขัดอะไรเลย จะกางแขนหมุนบิดชูมือได้หมดครับ นี่ อ่ะกางไปข้างๆก็ได้ แล้วก็แบบจุดขยับเขาแน่นมากครับฝืดและแน่นมากไม่หลวมงอกแงก อ่ะตรงนี้ก็มีจุดที่หมุนได้ครับ การงอข้อศอก ปื๊ด สองสเต็ปครับ นี่ เอามาชิด ติดหัวได้เลย ว้าเยอะจัง อ่ะข้อมือครับ หมุนบิดได้กระดกได้นิดๆหน่อยๆครับ นี่เราจะเห็นว่าจุดขยับบริเวณช่วงไหล่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ จะมีความคล้ายๆของทาง Hot Toys อยู่เหมือนกันนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ขยับได้เยอะเลย และนอกจากนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เมื่อกี้มันหล่นมานิดนึงครับ ก็คือตรงบริเวณตรงนี้ครับมันสามารถหลบได้ เพื่อเวลามันชูแขนมาด้านหน้าครับมันจะได้ไม่ติดครับ มันหลบ หลบให้เลยแบบนี้ คือดีมาก บริเวณปีกด้านหลังครับ เดี๋ยวเรายกเกราะไหล่หลบก่อน ก็งัดมันออกมาอ๋อได้เยอะครับเยอะ นี่ได้ขนาดนี้เลย ก็จะเห็นแผงด้านหลังแบบนี้ครับ อ่าช่วงกลางลำตัวครับหมุนบิดได้เพราะว่ามันสามารถถอดครึ่งตัวได้นะครับ เนี่ยเราเอา Mark สี่สิบสองไปยัด Hulk Hulk Buster ก็ได้เหมือนกันครับ ทำให้มันหมุนบะหมุนได้แบบนี้ครับ อ่าหรือว่าก้มท้อง นี่ก้มท้องได้เยอะนะครับจุดช่วงจุดขยับช่วงท้องเนี่ย มีค่อนข้างจะละเอียดเลย นี่แอนหลังได้ สบายสบาย ตรงนี้ไม่มีชิ้นส่วนยางนะครับ มันจะเป็นตรงนี้เป็นอะไรวะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่พวกข้างในตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับตรงบริเวณโคนขา ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ มันดึงลงมาได้ไหม อ๋อนี่มันดึง มันดึงช่วงขาลงมาได้นิดหนึ่งครับเพื่อหลบหลบไอ้พวกเนี้ยไม่ให้ไปขูดกันครับ โอ้โหดู ยกขาได้ขนาดนี้เลย
ว้าว
มากกว่าเก้าสิบองศาซะอีกดูสิ อ่ะนอกจากนั้นต้นขาตรงนี้มันยังมีชิ้นส่วนที่หลบได้อีก นี่เขาออกแบบได้ดีนะครับ ดูพอหลบแล้วปุ๊บโอ้โห เตะสูงได้ขนาดนี้เลย คือดีมาก งอเข่าครับ อึสองสเต็ปเหมือนข้อศอกเลย งอได้เยอะมาก อ่ะบริเวณปลายขานะครับ นี่มีจุดขยับตรงนี้ นี่เพื่อหลบ เพื่อหลบจุดขยับช่วงข้อเท้าครับ สามารถหมุนบิด นี่ให้มันยืนระนาบกับพื้นได้นะครับ ได้อย่างมั่นคง และกระดกปลายเท้าได้นี่ อ่าเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมช่องเรานะครับถ้ารีวิว Iron Man เนี่ยเราต้องทำท่า Super Hero Landing ให้ดูกันครับมาดูกันตัวนี้ นี่สวยงามครับ อือหือ และทั้งหมดก็คือรีวิว Iron Man Mark สิบสอง จาก Three Zero ในลาย DLX นะครับ ซึ่งเป็นจุดขยับแล้วก็เป็น Die Cast เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเทียบกับทาง แซด ดี Toy เนี่ย โอ้โห เรียกว่าคนละชั้นกันเลยนะครับ แซด ดี Toy มันเป็นพลาสติกล้วนๆ ราคาหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กมีไฟแล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ สมราคานะครับ ตัวนี้จะสนนราคา Pre-order ประมาณอยู่ที่ สามพัน ต้นๆนะครับ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ราวๆเนี่ยนะครับ อาจจะพอหาซื้อได้ แต่ว่าอย่างเช่นตัว Mark สี่สิบสาม เนี่ย ตัวนั้นค่อนข้างจะแรนะครับ หาซื้อยากมาก เพราะว่ามันออกมาไล่เลี่ยกับทาง Hulk Buster นะครับ ซึ่งเขามักจะขายคู่กันนะครับ ทำให้ราคามหามหาโหดเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าในตลาดตอนนี้ Mark สี่สิบสอง DLX Three Zero เนี่ย มันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ มันไม่น่าจะเกิน สี่พัน ได้นะครับ อาจจะสัก สามพัน ปลายๆ อาจจะพอหาได้อยู่นะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ อ่ะ และสำหรับ Iron Man Mark สี่สิบสอง DLX ตัวนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากน้อง ที ที เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ จากช่อง Wonder Toy นะครับ นี่ก็เป็นช่องพันธมิตรเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันนะครับ ก็ฝากมาให้ผมช่วยรีวิวนะครับ ผมก็จัดให้เลยครับ ตามคำเรียกร้อง หรือว่าใครอยากเห็นผมรีวิวตัวที่แบบไม่เคยมีไม่เคยเล่น แล้วอยากจะส่งมาก็ยินดีนะครับ ผมก็จะรีวิวให้ถ้าแบบเป็นแนวทางที่ผมถนัดนะครับ อ่ะ ก็ไปติดตามทางช่องของน้องได้เลยนะครับ Wonder Toy อ่ะ ท้ายนี้ครับก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับว่านักสะสม Iron Man ทั้งหลายเนี่ยรู้สึกยังไงกับของเล่นในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายค่ายแล้วแบบมันรู้สึกมันเริ่มจะวนๆเอียนๆซ้ำๆนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีทั้ง แซด ดี Toy Three Zero จริงๆมันมีค่ายอื่นนะครับที่อาจจะสเกลอื่นนะครับ มันมีสเกลหนึ่งต่อเก้า หนึ่งต่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus-studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ